ครับ เพื่อนส่งมาให้ กาแฟพี่เข้มของคุณธนกะโซกุลนะ บอกว่า แถวคอนโดนี่ติดกันง้อมแง้มเลยไปสั่น เดี๋ยวมันนี้สิบดเท่ากับบดเป็นเบอร์สองไว้จะรีบครับ ขอบคุณโชกุนนะครับ ก็เขาขายคนอื่นโลละสี่ร้อยจะขายผมโลละพันห้า มันมูกันจังไหนวะกูงงมาขากเลย เอ้าเอ้ามูกับมู อ่าเดี๋ยวรอสักสองข้าง สักครู่ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาดูกันแป๊บนึงแป๊บนึง นี่ผมก็ใส่ตัวนี้เป็น ใส่บทเบอร์สองมันจะมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าและสำหรับผมนี่ใส่ในการ drip moka pot นี่ก็เป็นเบอร์สองกำลังดีเพราะว่า มันละเอียดมากครับละเอียดพอปานกลางหรือว่าพอแบบ กลึงกลึง เบอร์สามหนึ่งเบอร์สองอ่าเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาดู การปั่นเมล็ดกาแฟกันครับผม
รับบริการ
นี่โอ้เต็มโปพอดีเลย
หลังๆเนี่ยเขาเปลี่ยนคิวเปลี่ยนแถวไหม้
โอ
เปลี่ยนไปต่อแถวแถวอื่นหรือเปล่า
นี่ ครับ โอเค ขอบคุณครับ
แต่เรื่องฉีดยาเนี่ยนะเดี๋ยวเขาบอก
ขอบคุณตะกอน ครับ เช้า หนึ่งกา ของคุณเอาแบบไหนครับ อันนี้ของ อืม ลูกค้าลูกค้า เออ เอ้ยเอ้ยเมีย